ก่อนที่เราจะประกอบพิธีสอกระถินน้ำใปชัยกันนะจ๊ะขอให้ลูกๆทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาทิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบๆหลับตาเบาๆ พอสยสบายผ่อ,อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะรับท่านั่งให้ถูกส่วนเลือดลมในตัวจะได้เดินในสะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แะ้รก็ทำใจของเราเให้เบิกบานให้แจ่มยืนให้สะอาดบริสุทธิ์พองใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านจ่องการศึกษาเราเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วเรารวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ หรือประมาณว่าอยู่ในกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือให้รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆทำใจใสๆ ใจเย็นเย็นนะจ๊ะให้ใจใสใสใจเย็นเย็นนึกถึงบุญที่เราทำผ่านมาเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยะบุญมาตักบาตรบุญบูชาข้าพระ บุญถวายสังฆทานแด้ภิกษุสมบเรณผู้ประพฤติธรรมรวมเป็นดวงบุญใสใสติดจู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจเป็นดวงบุญใสใสกลมครอบตัวมืนดวงแก้ว ใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิเลยหรืออย่างน้อยก็ให้ใสเหมือนกับน้ำใสๆหรือกระจกใสๆนะจ๊ะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน สวัสดสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเบญนอยู่ที่โซนกลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะให้ค่อยๆนึกถึงดวงบุญนี้เนี่ยด้วยใจที่ชุ่มชุ่มใจที่ใสๆ ใจที่เบิกบานแช่มชื่อนะจ๊ะค่อยๆประคองใจของเราให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆไปที่กลางดวงบุญใสๆอย่างเบาๆ สวบายๆผ่อนคลายใจเย็นๆร้องกับละครใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาวๆว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสัมมาอรหังแต่ทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหังเราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่อยู่ในกลางดวงใสใสอย่างเบาเบา สบายบาเสริญใครคุ้นเคยที่กำหนดองค์พระแก้วใสๆเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราเนี่ยจะนึกถึงองค์พระแก้วใสๆแทนดวงใสๆนี้ก็ได้นะจ๊ะแล้วก็บละครใจไปเรื่อยๆ อย่างเบาเบาอย่างสบายสบายให้ใจใสใสใจเย็นเย็นละคองใจกันไปอย่างนี้จนกว่าใจจะหยุดนิ่งใจหยุดนิ่งจะทำให้เหมาะสมที่จะเป็นปภจชน,นะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจากการทอดกระถินธรรมชัยในกล่าวนี้ซึ่งเป็นกรารละทานปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวเรารอคอยวันนี้มา365วันปีหนึ่งก็มีอยู่เพียงครั้งเดียวเพราะฉะนั้นต้องตักตวงบุญให้เต็มที่นะลูกนะ ต้องหาใจใสๆกว่าจะมีวันนี้ได้ต้องมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระรัตนตรัยบังเกิดขึ้นแล้วก็สืบทอดแล้เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะจ๊ะแล้วกว่าที่เราจะตั้งกองกระถินได้ มันก็ยากมันก็ลำบากแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เราหามาเนี่ยมันยากมันลำบากมาได้มาแล้วเราเกิดกุศลส,สตาทธาเนี่ยอยากจะมาสร้างมหาธานมารมีไอบนน้บุญนี้เป็นสเสบียงบุญติดไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งทาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตักตวงบญน,นี้ให้เต็มที่นะลูกเนอะบนนี้จะได้มากได้อย่างไม่มีประมาณนั้นฐานของใจต้องบริสุทธิ์ต้องกิ่งเกลียงใจต้องใสใสใจต้องเย็นเย็น ใสในระดับที่เราเห็นความบริสุธิ์ภายในของตัวเราได้เป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆนะจ๊ะถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทำน้อยก็จะได้บุญมากทำมากก็จะได้บุญเยอะๆบุญนี้เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข ความสำเร็จในชีวิตของเราตั้งแต่เราเป็นบุตรชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้าจะส่งผลให้เราไปสู่เทวโลกเป็นบันไดนำไปสู่เทวโลกสุกติโลกสวรรค์และก็จะเป็นสเสบียงบุญให้เราได้สร้างบารมีต่อไปในภพบบเบื้องหน้าเพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนตั้งใจกันให้ดี ให้ใจสใสใสให้ใจเย็นเย็นให้ใจเคลียงนะลูกนะให้ใจใสใสให้ใจเย็นเย็นแตะไปเบาเบาที่ศูนย์กลางกายกลางดวงใสใส อย่างเบาเบไอ้ใจนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยจะเป็นช่องทางที่เราจะไปเชื่อมกับพระนิพพานได้ที่เรากล่าวหรือเปล่งเสียงคำถวายภาคกถินในวันนี้เนี่ย จะเสียงละเอียดจะผ่านศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไปถึงอายตน,นานิพพานรัิพานท่านจะได้อันโมทนาสาธุการแล้วก็เชื่อมสายบุญสายสมบัติให้กับพวกเราทุกๆคนเสียงนี้จะทำให้เทวดาปรมรลผมได้อันโมทนามีส่วนแห่งบุญนี้ด้วย พราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนหยุดใจนิ่งๆน,นุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆแล้วคลองใจด้บริกรรมภาวนาะสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหัง หาใจใสให้ใจสะอาดหาใจบริสุทธิ์ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงในการปรับตัวปรับใจเตรียมโน้อเตรียมตัวให้หลู่ตะกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ